สิ่งแรกเลยที่คุณแม่ตั้งท้องนึกถึงก็คือเพศลูกฉันนะคะ จะได้ลูกผู้หญิงหรือว่าลูกผู้ชายนะนะคะ วันนี้ฟ้าก็มีเกมมาให้ร่วมเล่นกันสนุกๆนะคะ ว่าจะตรงจะแม่นหรือไม่แม่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยมี เก้า เกมค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้า Babygift ค่ะ วันนี้นะคะ ฟ้าจะมาชวนคุณแม่ร่วมสนุกค่ะ ทายเพศลูกน้อยนะคะ ฉบับโบราณเลยที่สมัยโบราณโบราณเขาฮิตเล่นกันค่ะ โดยไม่ต้องพึ่งวิทยาศาสตร์เลย เป็นการเล่นแบบคลายเครียดนะคะ จะมี เก้า วิธีเลย ให้คุณแม่ลองมาดูเลยนะคะ ว่าลูกน้อยนะคะ เป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเกมแรกกันเลยนะคะเกมแรกค่ะ การทายการกินของคุณแม่ว่าคุณแม่นะคะ ส่วนใหญ่จะชอบทานอาหารเปรี้ยวนะคะ ทานของเปรี้ยว แต่ว่าบางท่านก็จะชอบทานของหวานของเค็มของคาวนะคะ เขาว่ากันว่าคุณแม่ที่ชอบทานของหวานค่ะ จะได้ลูกผู้หญิง ส่วนคุณแม่ที่ชอบทานของคาวหรือว่าของเค็มนะคะ จะได้ลูกผู้ชายค่ะ คุณแม่ลองสังเกตตัวเองได้เลยนะคะ เกมที่สองค่ะ เป็นการทายหน้าตาของคุณแม่ค่ะ เขาว่ากันว่าคุณแม่ค่ะที่ยังสวยเด้งอยู่จะได้ลูกผู้ชาย ส่วนคุณแม่ที่โทรมสิวขึ้นนะคะ จะได้ลูกผู้หญิง เพราะว่าลูกสาวเนี่ยค่ะ แย่งความสวยของคุณแม่ไปหมดเลย เกมต่อมานะคะ เกมที่สามค่ะ คุณแม่นะคะ ดูจากรูปทรงท้องคุณแม่ได้เลย ถ้าท้องคุณแม่นะคะ แหลมแล้วลงมานะคะ แสดงว่าคุณแม่ได้ลูกผู้ชายค่ะ ส่วนถ้าคุณแม่ท้องกลมนะคะ บนขึ้นนะคะ หรือว่าเชิดขึ้นจะได้ลูกผู้หญิงค่ะต่อมานะคะ เกมที่สี่ค่ะ ทายจากการแพ้ท้องคุณแม่ค่ะ เขาว่ากันว่าคนที่แพ้ท้องหนักนะคะ บางคนแพ้ตั้งแต่เริ่มท้องจนถึงก่อนคลอดเลยจะได้ลูกผู้หญิงค่ะ ส่วนคนนะคะที่ไม่แพ้ท้องเลยจะได้ลูกผู้ชายค่ะ ต่อมาเกมที่ห้านะคะ จะเป็นเกมค่ะที่คุณแม่ร้อยเข็มกับด้ายค่ะ ไว้ยาวประมาณนึงนะคะ แล้วให้คุณแม่ลองแกว่งดูค่ะ ถ้าแกว่งเป็นวงกลมนะคะ จะได้ลูกผู้ชาย แต่ว่าถ้าแกว่งขึ้นข้างบนลงล่างอย่างนี้นะคะ จะได้ลูกผู้หญิงค่ะต่อมานะคะ เกมที่หกค่ะ ทายความฝันของคุณแม่ค่ะ เขาว่ากันว่าคนตั้งครรภ์เนี่ยค่ะ จะฝันถึงของศักดิ์สิทธิ์ มีคนมาให้แก้วแหวนเงินทองบ้างนะคะ หรือว่าของมีค่าบ้าง เขาว่ากันว่าคุณแม่ที่ฝันนะคะ ว่าได้แก้วแหวนเงินทองจะได้ลูกสาวค่ะ ส่วนคุณแม่ที่ฝันว่าได้ของสิริมงคลเช่นพระจะได้ลูกผู้ชายค่ะ ต่อมาเกมที่เจ็ดนะคะ ทายค่ะจากการที่คุณแม่ค่ะ หยิบข้าวสารมานะคะ หยิบมือนึงค่ะ แล้วมานับดูถ้าได้เลขคู่จะได้ลูกสาวค่ะ ส่วนได้เลขคี่จะได้ลูกผู้ชายนะคะ มาเกมที่แปดค่ะ ดูจากปัสสาวะคุณแม่ค่ะ ถ้าปัสสาวะคุณแม่นะคะ ใสเขาว่ากันว่าจะได้ลูกชาย แต่ถ้าปัสสาวะคุณแม่ขุ่นค่ะ จะได้ลูกผู้หญิงนะคะ ข้อเก้าค่ะ การทายเพศลูกจากการโยนแหวนนะคะ ลงมาที่ท้องคุณแม่ค่ะ เขาว่ากันว่าคุณแม่ที่ได้ลูกสาวจะท้องกลมนะคะ พอเวลาโยนแหวนลงมาแหวนจะตกด้านข้าง แต่ว่าถ้าได้ลูกผู้ชายค่ะ คุณแม่จะท้องแหลมนะคะ เวลาโยนแหวนลงมาเนี่ยก็จะอยู่กับที่เลย อันนี้นะคะ คุณแม่ก็อย่าโยนแรงจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้แหวนคุณแม่หายได้นะคะ อ่าอันนี้นะคะก็จะเป็นการเล่นเกมสนุกๆนะคะ สมัยโบราณเลย ถือว่าไม่ยึดติดนะคะในวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นการเล่นแบบขำๆเลย คุณแม่ก็อย่าไปซีเรียสนะคะ เพราะว่าจะได้ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายยังไงคุณแม่ก็รักเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ หรือว่าคุณแม่นะคะ อยากไปตรวจค่ะ หาโครโมโซมนะคะ หรือว่าปรึกษาทางการแพทย์ หรือว่าเจาะดูน้ำคร่ำนะคะ ก็ได้ด้วย เพราะว่าจะได้ทราบเลยว่าคุณแม่ได้ลูกผู้หญิงหรือว่าลูกผู้ชายนะคะ เพราะเปอร์เซ็นต์ในการตรวจเจาะดูน้ำคร่ำนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ วันนี้ฟ้าก็เลยรวบรวมเกมนะคะทายสนุกสนุกเก้าวิธีนะคะ การดูว่าได้เพศหญิงหรือว่าเพศชายนะคะ ยังไงวันนี้ก็หวังว่าคุณแม่จะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม babygift ของเราด้วยค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของฟ้าแล้วขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ